นี่ลูกวันนี้ที่โรงเรียนครูโทรมาบอกว่าหนูชอบแกล้งเพื่อนในห้องเรียนงั้นเหรอ
ครับพ่อก็เพื่อนที่โรงเรียนมันทำตัวน่าแกล้งหนูเห็นแล้วหมั่นไส้มากเลยพ่อพูดแล้วอยากจะตีมันอีกสักทีเลยเนี่ย
แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะลูกเราเป็นเด็กต้องทำตัวให้น่ารักสมวัยดิเป็นเด็กดื้อมันไม่ดีเข้าใจไหม
ไม่ดียังไงครับพ่อเกิดเป็นลูกผู้ชายก็ต้องสู้สิไม่เหมือนพ่อหรอกกลัวแม่ยิ่งกว่าอะไร
อ้าวนี่ลูกชักจะลามปามกันใหญ่แล้วนะเป็นแบบนี้พ่อไม่คุยด้วยละ
แบลหนูไม่กลัวพ่อหรอกพ่อก็เหมือนทาสแม่นั่นแหละ
เฮ้ยไอ้ลูกคนนี้นี่นิสัยเหมือนแม่ไม่มีผิดโมช่วยสอนน้องหน่อยสิว่าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรเดี๋ยวพ่อจะไปทำงานก่อน ฝากด้วยนะ
ได้เลยครับพ่อ อย่างพี่โมเนี่ยนะจะสอนอะไรหนูได้ขนาดพ่อหนูยังไม่กลัวเลย น้องรักพี่จะบอกให้ถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไร เป็นเด็กดื้อแล้วจะโดนอะไรเหรอพี่โม
โดนแบบนี้ไงน้องรักจะได้หลาบจำซะบ้างห้าวดีนะแก
โหวันนี้แต่งตัวหล่อจังจะไปไหนครับพ่อ
ไปทำงานนะสิลูกถามมาได้
ผมอยากได้ ไอโฟน สิบสอง พ่อซื้อให้หน่อยสิครับซื้อให้หนูด้วยนะครับพ่อ
ถ้าอยากได้ก็หัดเก็บเงินซื้อกันเองสิจะมาบอกพ่อทำไม
ผมว่าพ่อน่าจะต้องซื้อให้ผมกับน้องนะครับใช่ใช่พ่อต้องซื้อให้แน่
แล้วทำไมถึงคิดว่าพ่อจะซื้อให้งั้นเหรอ
ๆวิชุดาพัชรา
คืออะไรพูดเรื่องอะไรของพวกแกอีก
ก็ผู้หญิงที่พ่อชอบไปหาบ่อยๆไงครับจะให้ผมบอกแม่ไหมน้องเตรียมโทรหาแม่เลยได้เลยครับพี่โม
ใจเย็นก่อนนะลูกเอา iPad ด้วยไหมพ่อจะได้กดสั่งเลยทีเดียว
พ่อจะซื้อให้จริงเหรอครับขอบคุณมากนะครับ
แกนะแกถ้าแม่รู้ว่าฉันมีเมียน้อยก็ได้ตายกันทั้งบ้านนะดิ
น้องรักแกเป็นอะไรหรือว่าดีใจจนหน้าซีดหนูเผลอกดโทรหาแม่ครับ
แกกดโทรตั้งแต่ตอนไหนหวังว่าแม่คงไม่ได้ยินนะ
ฉันได้ยินที่พวกแกคุยกันหมดแล้ว
<laughs> No, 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 no. <laughs>